สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมจัดทำคลิปเลขดับนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โดยเลขดับจะได้มาจากการคำนวณของผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย 6 แถวแรกเป็นรางวัลที่ 1 ต่อไปแถวที่7ถึง38จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเราจะนำเลขท้าย 3 ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่ 19 และแถว20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่ 16 เดือน 3 เลขท้าย2ตัวคือ 59 เลขข้างบนวันที่ 1 ออก 59 จะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลข 6 เนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่อง 19 20 มาใส่ตรงนี้แทนสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับ 2 ตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ที่จะถึงนี้มีด้วยกัน 2 สูตรก็จะได้เลขดับ 2 เลข ซึ่งดับมาแล้ว 24 งวดติดต่อกัน เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่ 1 จะใช้แถวที่ 2 บวกด้วยแถวที่ 9 บวกด้วยแถวที่ 13 บวกด้วยแถวที่ 13 แล้วก็บวกด้วยแถวที่ 14 มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนเลยนะครับเริ่มจากงวดวันที่ 16 เดือน 12 ปี 62 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดวันที่ 1 เดือน 12 ปี 62 5 บวก 3 เป็น 8 8บวก4เป็น 12 12บวก4เป็น 16 16บวก5เป็น 21 ก็จะได้เลขดับ 1 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวบนคือ 2 4 1 ไม่ตรงกับ 2 แล้วก็ไม่ตรงกับ 4 นะครับ ดับเป็นงวดที่ 1 ผมข้ามไปงวดที่ 12 เลยนะครับ คืองวดที่ 16 เดือน 7 ปี 62 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดวันที่ 1 เดือน 7 ปี 63 4บวก4เป็น 8 8บวก3เป็น 11 11บวก3เป็น 14 14บวก0เป็น 14 ก็จะได้เลขดับ 4 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวบนคือ 8 6 4 ไม่ตรงกับเลขท้าย 2 ตัวบนนะครับ ดับเป็นงวดที่ 12 ผมข้ามไปงวดที่ 24 เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา คืองวดวันที่ 17 เดือนมกราคมที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลของงวดวันที่ 30 เดือน 12 ปี 63 0บวก1เป็น 1 1บวก8เป็น 9 9บวก8เป็น 17 17บวก0เป็น 17 ก็จะได้เลขดับ 7 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวบนคือ 9 5 7 ไม่ตรงกับ 9 ไม่ตรงกับ 5 นะครับ ดับเป็นงวดที่ 24 มาดูกันนะครับว่าสูตรที่ 1 จะให้เลขดับอะไรนะครับ ของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ เราก็ใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดวันที่ 17 มกราคม 8บวก7เป็น 15 15บวก6เป็น 21 21บวก6เป็น 27 27บวก5เป็น 32 ก็จะได้เลขดับ 2 ดังนั้น สูตรนี้จะให้เลขดับ 2 ตัวบนงวดที่ 1 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ได้แก่เลข 2 นะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่ 2 จะใช้แถวที่ 4 บวกด้วยแถวที่ 5 บวกด้วยแถวที่ 7 บวกด้วยแถวที่ 14 แล้วก็บวกด้วยแถวที่ 20 มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่ 16 เดือน 12 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่ 1 เดือน 12 5บวก2เป็น 7 7บวก0เป็น 7 7บวก5เป็น 12 12บวก1เป็น 13 ก็จะได้เลขดับ 3 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวบนคือ 2 4 3 ไม่ตรงกับเลขท้าย 2 ตัวบนนะครับ คือดับเป็นงวดที่ 1 ผมข้ามไปงวดที่ 12 เลยนะครับ คืองวดที่ 16 เดือน 7 ก็จะใช้ผลของงวดวันที่ 1 เดือน 7 2บวก5เป็น 7 7บวก0เป็น 7 7บวก0เป็น 7 7บวก3เป็น 10 ก็จะได้เลขดับ 0 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวบนคือ 8 6 0 ไม่ตรงกับ 8 แล้วก็ไม่ตรงกับ 6 นะครับ ดับเป็นงวดที่ 12 ผมข้ามไปงวดที่ 24 คืองวดที่ผ่านมานะครับ ก็จะใช้ผลงวดก่อนนั้นคืองวดวันที่ 30 เดือน 12 6บวก2เป็น 8 8บวก3เป็น 11 11บวก0เป็น 11 11บวก9เป็น 20 ก็จะได้เลขดับ 0 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวบนคือ 9 5 0 ไม่ตรงกับ 5 แล้วก็ไม่ตรงกับ 9 นะครับ ดับเป็นงวดที่ 24 มาดูนะครับว่าสูตรที่ 2 จะให้เลขดับอะไรนะครับ ของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดวันที่ 17 มกราคม 3บวก9เป็น 12 12บวก3เป็น 15 15บวก5เป็น 20 20บวก5เป็น 25 ก็จะได้เลขดับ 5 ดังนั้นสูตรที่ 2 จะให้เลขดับ 2 ตัวบนงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ได้แก่เลข 5 นะครับ สรุปคลิปนี้จะให้เลขดับ 2 ตัวบนงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ได้แก่เลข 2 แล้วก็เลข 5 นะครับ ของเรายังมีคลิปอื่นๆอีก ทั้งคลิปเลขเด่นเลขดับ แทบครบวงจรเลยนะครับ หลักหน่วยหลักสิบ2ตัวบน 3 ตัวบน 2 ตัวล่าง ดับหลักหน่วยดับหลักสิบ ดับ 2 ตัวบน ดับ 3 ตัวบนนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจ ก็ให้ดูที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เห็น ลิงก์ที่จะเข้าไปยังคลิปอื่นๆนะครับ ถ้าเผื่อเพื่อนๆสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ